สวัสดีจ้าพี่น้องในประเทศถึงต่างประเทศ มื้อนี้พาพี่น้องมาปลาบักแตงเด้อเบิ่งนี้เด้อ บักแตงกับบักแตงหลานสาวล่ะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเพิ่นกำลังเก็บ เทื่อแรก บักแตงก็กำลังเล่มพี่น้องบักแตงหน่อย ผลปลาบักแตง
รุ่นตัวบุญของแก่มาก
แตะแตะแตะ
มากกับหลายคนอยู่ดอกพี่น้องมาให้
มาจิลา
ลูกหลานมานำกันแซวเลยพี่
มันบ่ไหลสิไม่ชิปุ้งชิงนั่นเฮียที่
หวาน
ยิ้มนะฮัม บายบายนะฮัมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่หู สวัสดีครับงามๆ ตากแดดคักมาเก็บบักแตงพี่น้อง
บ๊ายบาย พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เล่นอยู่บ่นี่น้ำ
ดอกเต็มเลยเนี่ย
ดอกหลายดอกดกอยู่พี่น้อง
มีแต่ดอก ดอกตัว
เล่นอยู่บ่
ตัวเมีย
ผู้เก็บบักแตงก็บ่ทันมาหอดอยู่พี่น้องพูน
ไม่ก็ตั้งเหลืองเว้ยเนาะ
พูนอยู่ไกลๆพุ่น
คงคือๆแล้วเว้ย
เอายกไปลูกยกไป
เอาไปเฮ็ดจั่งใดให้เขาทอด ไปนำเด้อไปทางคุณเราไปทาง หางนาขนมจังหลายโอ้มันนั่นก้อนนึง
พาพี่น้องไปเก็บเห็ดคู่มือสองมือ สามมือแล้วพี่น้องเก็บเห็ด สองมือบ่สองมือ มือนี้ก็พาพี่น้องมาส้มสวนแตง ผู้ปลูกแตงนี่ก็ไปเก็บเห็ดน้ำกันล่ะพี่น้อง สวนแตง หลานสาว
เก็บเอาหลายๆของมันได้หลายๆเฮ็ดจั่งใดก็ของมาได้ มันมามันก็เก็บแต่อันนี้มันก็เบิดเวลามันละ
เก็บแต่หน่วยแตงนี่บ่
อันอิหยังก็อัน กดน้ำมันเก็บข้างมัน
แมน
ขาก็
เก็บเก็บเครือมันเก็บแหนงมัน
อืม มันก็คอยจะถากเนี่ยอืม มองอันนี้ เพิ่นไปอันเพิ่นหอมตัดหญ้า
อืม
หาเยอะ
เก็บสองขังเลยบ่
เออมันก็บ่เอาอะมันน้อยกว่า นี่มันที่นั่นเนี่ย จะไปเก็บอันนั้นเขามันมันที่นี่ นี่เป็นสีเหลืองเนี่ยตัดใบมันก่อน
ทั้งพ่อสาทั้งเก็บทั้งตัดใบ
อืม
เก็บไปนำตัดใบไปนำพี่น้องเอ้ย
เป็นหลายเด้อบักแป้ง
<laughs> เก็บรอบแรกได้หน่อยก็ต้องทำใจละ เก็บรอบสองรอบสามมันก็หลายขึ้นเองมันละ
ต้องไปตักเด็กอืม
คนบ่ได้
เออ
ที่คลองว่าตักให้กูไม่ได้
แมน
แย่งกันกิน
มันเป็นน้ำตัวมันบ่ขมิ้น
ถือว่ามันงามได้นี่ ได้เก็บก่อนกำหนด
งามอยู่ งามอยู่บ่นี่เป็นแม่บ่เป็นแม่
งามตัวได้เก็บก่อนกำหนด มักแตงมันสามสิบห้ามือเท่าไหร่ได้เก็บหน่วย
เดือนกว่ามันเนาะ
แมน อันนี้แค่บ่ทันพอเดือนสำได้เก็บหน่วยล่ะ
เก็บไปเก็บก่อน
เก็บก่อนกำหนด ถือว่ามันเป็นหน่วยไหวอยู่
เป็นหน่วยไว้
เทิงเก็บเทิงลกหุ่น จะแม่นคักพี่น้อง เวลาบ่มีมีแต่เวลาไปเก็บเห็ดพี่น้อง นี่เห็ดมันเบิดแล้วก็เลยบ่ได้ไปเก็บ ก็เลยโง่มาใส่สวนแตงอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
เจ้าไม่เห็นอย่างกับมาซ้อน
มองมันเป็นหย่อยอยู่ก็มีเนาะ เทิงเทิงเก็บแตงเทิงเอาหุ่นแตง ไปในเวลาเดียวกันเด้อพี่น้อง
เอาไปนะ
แตงกะหน่วยงามๆลูกกำลังแอว
เออ
ลูกกำลังแอว
ไปหยังล่ะอยู่กับไอ้โฟมนั่น
ไปหยังล่ะลูก
มันฮ้อนเนี่ยมา
กำลังแอวพี่น้องมาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง นี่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 ร้านใส่
ไปใส่ไปใส่มันฮ้อน
ไปลูกไปไปอยู่ห่มเร็ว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 ฮ้อนแดด
เรียกว่ามันเห็นหยังก็ไปบอก
เพิ่นไปบาดดูดาว
ไปเห็นหยัง
ไปหาลุง
มาเลย
มาลูกมามาพี่มามาเถียงมาลูกมา
ไปไป
เอาหลานนำแล้วพี่น้อง หลานก็หันมาในลูก หลานเอ้ย
อืม
เอ้ยหิวคู่แต่ง
เฮ้ย
แป้งก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง
จะใส่สูตรใดมันถึงไม่งาม
นี่ก็ถือว่างามแล้วล่ะเนาะพี่น้อง
ใครมียาดีเฮ็ดให้บักแตงดก
ก็บอกในเด้อ
เออ บอกเลยเด้อ
จังซั่นตัว
บอกเลยเด้อ
<laughs> เสียงดังแปดๆเสียงสปริงเกอร์เด้อพี่น้อง โฮดบักทั่วพี่น้อง หากบ่ได้พาพี่น้องไปเบิง ให้มันไก่สิเป็นหน่วยก่อนพี่น้องสิพาไปเบิงทั่ว ใบมันหลาย แตงนี่ก็ใบหลายจนแนมบ่เห็นหน่วย
แต่สมุนเพิ่นบ่มาบ่ เจ้าได้จักวิวแล้ว
มัน
ข้าวบ่ทัน
มันสิหลายส่ำใดสามันเฮากำลังเป็นหน่วย
อืมบ่เห็นหูดอกพุ่นเนาะ
<laughs> ข้าไปหาแต่เห็ดหลายบ่เห็นหนไห้บักแตงสวนบักแตง แม่น ดนๆมาหาบักแตงเทื่อหนึ่งก็ว่าแต่มันบ่มีหน่วยตัว
บ่มีของวางบ่ แล้วก็กบสุก อืมมันของมา เสียงรถเพิ่น
แม่น น้อง
แบบผู้ครับ
ลาบหมู ตำบักแตง
เมื่อวานเพิ่นเอามา
ผัดหมู
ฝาก
แกงเห็ดใส่หวายพี่น้อง
ขนาดยุ่งเทียม ไม่
กล้วยผัก โอ้ยแนวกินหลายอย่างพี่น้องมาเด้อกินข้าวมาเด้อ
รับลาย
กว้างกูไอหั่นแหละ มันเป็นโนดบักพุ่ม มันให้
ผัดอุ่นปรุงมัน
พัดใหม่มา
ใส่เครื่องปรุงมาเข้าไปอีกบพวกก็มีแกงก็มี
แซ่บบ่วะ
ใส่บ่แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปอีก
พักกระลวกบักลายมันกินเท่านี้เขา
มันก็แซ่บ
เครื่องจากพัดเป็นออมนะ
บ่เคยไปวัดผู้ไปวัดอันพระลาน
กินข้าวแล้วก็ให้บักแตงพี่น้อง แตงก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องได้น้อยๆ
แต่ทำเป็นกันนะ เรื่องของจริง
หน่อยนั่นเด้อก็ไป
อืม
หำ
มือนี้บ่
ทั้งพี่ทั้งพี่พี่เอาคืนนะพี่ โอ้กินก็ได้ มา
เรื่องของเสียกันครับ
เอาไปหน่อย โอ้กินน้ำเบิ่งไงตักให้
อืม
มากิน
อืม
นั่นเนี่ยมันแสบหำใส่เสื้อผ้าปะหำดิ
ได้เรียก
นั่นน้ำมันเนี่ยนุ่งให้มาเบิ่ง มันสิแสบดาก มาอันนี้ เอาลูกอ่ะ โอ้ นะคะ ขามา
เรื่องได้เลย
น่ะน่ะ
เรื่องยาก
เอาออกให้น้องบ้างแน่มือนั่น
มันเต็มสันมันอะไรง่ายจังเลย แดงสันมัน ลงเงี้ย
นี่เขาเอิ้นบักแตงหยังบักแตงตอง
เออเออน้องบ้างน้ำ
บักแตงน้อย
ไม่ใส่ยายี
โอ้
ดีดี ดียายีตัวนี้
จะทุ่งเท่าใดเนาะเดี๋ยวทุ่งว่าลอยยังไข่
จักบาทก็สิได้เอาตัว
นี่ผมเขาย่าน ยกบ่ได้
พาพี่น้องมาเบิ่งบักทั่ว บักทั่ว กำลังกำลังงามพี่น้อง นี่ละบักทั่ว ไปเก็บบักแตงแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งบักทั่ว บ้านก็พาพี่น้องกลับบ้านแล้วพี่น้อง เอาคือบ่แจ้ง กลับบ้านแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย